ครับเชิญท่านพลอากาศตรีเฉลิมชัยเครืองามครับ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับ พลอากาศตรีเฉลิมชัยเครืองามสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ ในช่วงที่พัก10 นาที ได้มีการหารือกันในผู้ที่สนใจกฎหมายฉบับนี้ในมาตราที่มีความสำคัญแล้วก็คิดว่าเป็นปัญหาคือมาตรา 43/1 ซึ่งได้คุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเป็นผู้นำเสนอกฎหมายฉบับนี้และคุยกับท่านเลขากบข.แต่เนื่องจากท่านผู้มาชี้แจงเนี่ยไม่มีผู้แทนของกฤษฎีกาเข้ามา เพราะฉะนั้นในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่า คำถามจากสมาชิกท่านหนึ่งขออภัยที่เอ่ยนามท่านเจตได้ถามไปว่าอยากจะให้กฤษฎีกาเนี่ยตอบคำถามว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยการที่สภาผู้แทนราษฎรรับหลักการสองร่างเข้ามาคือร่างของรัฐบาลและร่างของท่านพิสิทธิ์ ลิยธรรมเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยได้มีการแก้ไขมาตรา 5 ให้เพิ่มมาตรา 43/1 เข้าไป แต่มาตรา 43/1 เนี่ยอยู่ในหลักการของร่างของท่านพิสิทธิ์ไม่ได้อยู่ในหลักการของท่านของทางคณะรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงในชั้นวุฒิสภาแล้วเนี่ยเมื่อร่างมาแล้วเนี่ย ยังไงเราก็ต้องพิจารณาว่าจะรับหลักการหรือไม่คำถามก็คือว่าการรับหลักการเนี่ยเป็นการรับหลักการร่างใดร่างหนึ่งหรือรับหลักการของร่างรัฐบาลร่างเดียวหรือรับหลักการของทั้งสองร่าง ท่านผู้รู้หลายท่านก็บอกว่าเรารับหลักการร่างของคณะรัฐมนตรีร่างเดียวไม่เกี่ยวกับร่างของท่านพิสิทธิ์ เพราะถ้ามีปัญหาว่ารับหลักการของท่านร่างพิสิทธิ์แล้วเนี่ย ในข้อ 3 ของหลักการเนี่ยมันจะมีปัญหาทันทีกับมาตรา 43/1 เพราะฉะนั้นผมอภิปรายเพื่อบันทึกไว้ในหลักการ ในการพิจารณานี้ก็แล้วกันว่าเรารับหลักการของทางคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้น จึงไม่จำเป็นที่จะให้มีผู้แทนของกฤษฎีกาตอบว่าเมื่อเรารับหลักการของทางคณะรัฐมนตรีไปแล้วเนี่ย เราจึงมีสิทธิ์ในชั้นกรรมาธิการที่จะแปรยติเพื่อตัดมาตรา 43/1 ออก ที่เราคิดว่าตัดมาตรา 43/1 ต้องอภิปรายไว้เป็นหลักฐานเหมือนกันว่า มิใช่เพราะว่าทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยต้องการให้เป็นเช่นนั้นตามที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเสนอมาแต่ว่าเราได้คุยกันทุกคนอธิบายเหตุผลกันหมดแล้วครับ อภิปรายกันเกือบ10 คน เราไม่เห็นด้วยกับมาตรา 43/1 เพราะว่าจะเป็นความเสียหายของกองทุนกบข.ทันทีเพราะว่าเงินที่จะต้องออกจากระบบไปเนี่ยจะมีเป็นจำนวนเป็นแสนล้านทันทีจากการ ขอจากสมาชิกกบข.รับล้านคนที่จะเอาไปเพื่อจัดหาที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นกฤษฎีกาไม่ต้องตอบแล้วครับแล้วก็คิดว่าณขณะนี้เนี่ย คิดว่า สมาชิกวุฒิสภาแห่งนี้เนี่ยพร้อมสามารถที่จะ ลงมติในเรื่องที่เรากังขาหรือสงสัยได้แล้วว่าจะมีปัญหาในชั้นแปรยติได้หรือไม่อย่างไรก็ไปว่ากันในชั้นของการแปรยติส่วนอนาคตของกฎหมายฉบับนี้จะเป็นอย่างไรก็เป็นที่รู้กันระหว่างผู้เสนอกฎหมายคือกบข.กับสมาชิกส่วนใหญ่ที่เรารับทราบกันแล้วเพราะฉะนั้นก็อนาคตก็ว่ากันไปเรื่องของอนาคตว่าจะตกจะอยู่รอดหรือจะไปหรือจะแท้งก็สุดแท้แต่เพราะฉะนั้นเรียนท่านประธานเพื่อทราบขอบคุณท่านประธานครับ